กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆอ่าวันนี้ก็มีพระนะครับนะสายเบญจภาคีครับพี่มาแบ่งปันกันนะครับก็สักประมาณยี่สิบกว่ารายการครับพี่ๆอ่านะครับนะก่อนอื่นก่อนใดครับพี่ฝากช่องทางการติดต่อครับพี่นะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเลยนะครับนะพิมพ์ตามที่ขึ้นทางด้านหน้าจอเลยนะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับนะขอลิงก์ขออ่าคลิปวิดีโอนะครับนี่สแกน คิว อาร์ Code ได้ครับพี่สะดวกรวดเร็วนะครับผมเนี่ย นะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะ ตอนนี้ก็สมาชิกก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะเพิ่มเงินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพี่ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคอยรับชมกันมาอยู่ตลอดนะครับพี่นะก็ นะครับนี่เราก็มีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะเน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับนะดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะครับหากไม่ถูกใจสามารถเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะครับพี่นะไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับพี่เรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่นี่นะครับนะรายการที่หนึ่งนะครับพี่หมายเลขหนึ่ง นี่ครับพี่นี่แปลกตาดีนะครับพี่นะครับนะเนื้อสวยออกแบบเหมือนวัดระฆังเลยนะพี่นะแต่น้องไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะพี่นะ เนี่ยครับพี่ เนื้อสวยนุ่มหนึบหนึบนุ่มๆดีนะครับนะ เนี่ยครับเกศเขาจะงอคดไปทางอ่าฝั่ง ฝั่งขวามือหรือซ้ายมือเรานะพี่นะซ้ายมือเรานะครับแต่ขวามืออ่าของสมเด็จนะครับนี่ เนื้อเก่ามากนะครับ นี่ครับพี่พี่ หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง เนื้อสวยงามเลยนะพี่นะเนื้อสวยงามมวลสารนี่คล้ายๆกันเลยครับพี่ นี่ครับหมายเลขหนึ่ง ต่อไปหมายเลขสองครับ อ่าหมายเลขสองครับพี่หมายเลขสองเป็นพิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่อกวีนะครับนะก็มีคราบไขนะครับติดเกาะ นี่ครับหลังเป็นหลังเรียบนะครับพี่หลังเป็นหลังเรียบนะหมายเลขสองนะครับ นะครับนะหมายเลขสองนี่ครับพี่หมายเลขสอง เนื้อหาดีนะครับนี่หมายเลขสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสาม นี่ครับพี่หมายเลขสามนะครับนะเนื้อออกแตกลายงาเลยนะพี่นะออกแตกลายงาประมาณนี้เลยครับนี่ สวยๆนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่มีหูนะครับนะ มีหูสองสองหูเลยนะครับพี่นี่ นะครับนะพิมพ์ใหญ่มีหูสวยมากครับพี่เนื้อ นะครับเป็นหลังเรียบนะครับพี่เป็นหลังเรียบนี่ครับ นะครับนะว่างเว้นจากภารกิจก็เข้ามาเยี่ยมรับชมรับฟังกันนะครับพี่นะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ นะครับพี่สนใจรายการใดนี่ติดต่อสอบถามได้นะครับพี่นะเรามีเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับนะเบอร์เดียวเบอร์เดิม อ่ะนะครับนะจบไปรายการที่สาม รายการที่สี่ครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะพี่นะศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับผมองค์นี้ก็มีคราบดำๆเหมือนคราบรักนะพี่นะ เนี่ยครับเป็นคราบรักเนี่ย เกาะติดเนี่ยครับด้านหลังก็มี อ่าร่องรอยนะครับเนาะรอยยุบตัวรอยขีดข่วนเนี่ยครับ นี่นะครับนะเป็นพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับนะรายการนี้ครับพี่หมายเลขสี่นะครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่นะครับนะเนื้อเก่าๆเลยนะครับนะพระสมเด็จ นะครับวัดระฆังนะครับพิมพ์ก็แตกต่างกันไปนะพี่นะพิมพ์ก็แตกต่างกันไปนะครับรายการที่สี่เนาะ ต่อไปรายการที่ห้าครับ อ่านี่ครับพี่รายการที่ห้าเกตทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะครับพี่นะเกตทะลุซุ้มเช่นเดียวกันอันนี้เนื้อออกแห้งแข็งแกร่งหน่อย นะครับ เนื้อผิวหอกแห้งๆแก่งๆนะครับนะนี่ อ่านะครับนะนี่ นี่ครับพี่มีก้อนมีก้อนมวลสารเม็ดนะครับนี่อ่าเนื้อหาออกแก่งๆแห้งๆผิวหิ้งนะครับ นี่ครับพี่ผิวหิ้งๆยังมีคราบฝุ่นคราบอะไรเดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลย หมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่ ต่อไปครับพี่หมายเลขห้าเอ้ยหมายเลขห้านะเมื่อสักครู่องค์เมื่อสักครู่หมายเลขห้านะครับองค์นี้หมายเลขห้านะพี่นะ นี่ครับหมายเลขห้านะครับพี่ ต่อไปหมายเลขหก นี่ครับพี่สวยเก่ากึกครับพี่นี่คราบไข นะครับนะผิวเดิมๆนะครับนะผิวเดิมๆสวยๆ เกตทะลุซุ้มเรียวแหลมเลยนะพี่นะเกตทะลุซุ้มเรียวแหลมเลยครับพี่ นี่ครับนี่ขาโต๊ะนี่มุมขึ้นมุมแหลมเลยนะพี่นะขึ้นมุมแหลมเลยนะครับ อ่านะครับนี่ด้านหลังครับพี่ดูธรรมชาติเก่าดีนะครับพี่นะ นะครับนี่ดูเก่าธรรมชาติเนื้อแบบนี้เลยนะครับพี่เนื้อแบบนี้เลย นะครับนะน้องส่งของทุกวันนะครับพี่นะส่งของทุกวันนะครับยกเว้นวันอ่าวันหยุดนะครับพี่นะส่งโดยขนส่งไปรษณีย์นะครับพี่นะ สะดวกรวดเร็วทันใจนะครับ รอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะครับในตามซอกตามร่องนี่เหมือนมีคราบลักเนี่ยหรือคราบ ยาอะไรนะพี่นะดำๆเนี่ยครับพี่ติดอยู่เนี่ยครับ หมายเลขหกนะครับหมายเลขหก อ่ารอรับได้เลยนะพี่นะสะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับไปรษณีย์ นะครับนะต่อไปหมายเลขเจ็ดครับนี่ครับหมายเลขเจ็ด รอรับที่หน้าบ้านแบบสบายใจได้เลยครับพี่นะครับนะหรือจะเป็นสะดวกโอนนะครับนะก็สามารถได้เช่นเดียวกัน นะครับพี่สามารถได้เช่นเดียวกันเอาที่อ่าลูกค้าสะดวกเลยนะครับพี่นะสะดวกแบบไหนก็ นะครับนะน้องยินดีให้บริการนะครับพี่นะ บริการหลังการขายติดตามพัสดุนี้แจ้งได้นะพี่นะของไม่ถึงอย่างไรแจ้งได้นะครับนี่ ปริมณฑลก็ ภายในอาจจะหนึ่งวันนะครับพี่นะอาจจะหนึ่งวันนะครับต่างจังหวัดก็ สองวันนะครับนะถึงสามวันนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับพี่นี่ครับนี่ก็ร่องรอยมีอ่า ร่องรอยหนอนด้นนะครับนี่นะครับนะเศษมวลสารเนี่ยครับ นะครับถ้าเป็นออก พื้นที่ห่างไกลสามจังหวัดก็อาจจะสามวันนะครับพี่นะประมาณนี้ นะครับค่าส่งก็จะอาจจะแพงขึ้นไปอีกนะครับพี่นะแต่น้องนี่รวมรวมเลยนะพี่นะรวมเลยนะครับนี่ค่าส่งน้องจัด บริการส่งให้นะครับพี่นะ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่อ่านะครับนี่ตรงนี้หลังแบบเป็นหลังเหมือนเป็นหลังร่องกระดานเลยนะพี่นะ นะครับเป็นหลังร่องกระดานเนี่ยมีคราบแป้งคราบฝุ่นอะไรไม่รู้เนี่ยพี่ดู นะครับด้านหน้าก็จะมีคราบไข่นี่ครับ เป็นเกล็ดทะลุซุ้มนะครับนะพิมพ์อ่ากรอบกระจก นะครับกรอบกระจกพิมพ์เกล็ดทะลุซุ้ม นะครับแล้วก็เป็นพิมพ์หลักนะครับนะเป็นพิมพ์หลักก็สิบกว่าพิมพ์นะพี่นะสิบสองพิมพ์นะสำหรับ พระสมเด็จนะครับพี่นี่ก็เลือกชมดูเนื้อหาถูกใจนะครับพี่นะ ถูกใจก็ทักหาน้องได้เลยนะครับนี่น้องโบ standby รอรับสายนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง นะพี่นะส่งรูปทางไลน์มานะครับพี่น้องไม่อ่านนี่โทรมาได้หรือยิงมาได้นะพี่นะ ตอบอ่านทันทีนะครับ นี่ครับ ก็ขอบพระคุณนะครับนะสมาชิกท่านใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับพี่นะที่เข้ามา รับชมกันนะครับพี่นะมาพูดคุยกันนะครับพี่ ถือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับเนาะนี่ครับหมายเลขแปดครับ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้า อ่านี่ครับพี่หมายเลขเก้าเนื้อหาสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ครับเนื้อหาสวยๆมันๆหนึบๆ อ่าพิมพ์ลึกชัดคมสวยดีนะครับ หมายเลขเก้านะครับพี่หมายเลขเก้านะครับรายการนี้ดูนี่ มวลสารนี่เป็นก้อนเลยนะครับพี่เป็นก้อนเลย อ่ะนะครับผมหมายเลขเก้าครับนี่ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบ โอ้โหนี่เนื้อฉ่ำดีนะครับพี่นะ เนื้อฉ่ำผิวสวยดีนะครับนี่ นะครับนะหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบ ขอบข้างตัดครูดนะครับนี่หลังนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนะ หลังก็มีรูพุนๆนะครับนะก็ดูเป็น ธรรมชาตินะครับนี่ดูเป็นธรรมชาติ ขอบตัดทั้งสี่มุมนะครับนะเส้นสายอวบอิ่มพิมพ์ลึกชัด นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังรายการที่สิบ นะครับผมไปกันไม่ไวๆนะพี่นะนี่อ่าสามารถกอนะครับนะกอไปกอกลับได้นะพี่นะกอไปกอกลับได้ หมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่นะหมายเลขสิบเอ็ด นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์อ่าพระประธานนะพี่นะ นะครับก็เป็นพิมพ์พระประธานนะครับนี่มีเส้นรองนั่งหนึ่งเส้น นี่ครับพี่เนื้อพระผิวแห้งๆเลยนะครับพี่นะสมเด็จ อ่าบางขุนพรหม พิมพ์พระประธานนะครับนี่ขอบข้างสวยๆนะครับ ผิวแห้งๆมีคราบกุนะครับพี่มีคราบกุเก่า นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบสอง อ่านะครับนะหมายเลขสิบสองนี่ครับพี่ดูเนื้อนะครับพี่นะ เนื้อนี่ดู หมายเลขสิบสองครับ เรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยนะครับพี่นะในช่วงเช้าก็จะเป็นอ่ารายการของ อ่าพระเครื่องนะครับพี่นะพระเครื่องสำหรับพี่ๆท่านใดที่อ่ายังไม่ทราบนะครับพี่นะยังไม่ทราบอ่าเวลานะครับพี่นะ เวลาที่อ่าเราจะ ทำการไลฟ์นะครับลงนะพี่นะในช่วงเช้าเนี่ยนะครับจะเป็นพระเครื่องเนี่ยก็เวลาไม่เกินอ่า หกนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับนะหกโมงเช้านะครับพี่หกโมงเช้า เช้าตู่นะพี่นะเช้าตู่ นี่ครับหมายเลขสิบสองนะครับหมายเลขสิบสอง ในช่วงเย็นนี้ก็จะไม่เกินสี่โมงนะพี่นะไม่เกินสี่โมงนะครับ ขอรูปขอไลน์เพิ่มเติมได้นะครับพี่นะ สายด่วนได้นะครับพี่ ต่อไปหมายเลขสิบสามนะครับรายการที่สิบสาม นี่นะครับวงนี้ก็จะมีสภาพใช้หน่อยนะครับพี่นะ สภาพใช้หน่อยตามกาลเวลาก็มี ฝนขอบฝนข้างนะครับพี่ฝนขอบฝนข้าง อ่านี่นะครับนี่หลังก็หลังประมาณนี้นะครับพี่นะหลังนี่ หลังเป็นหลังธรรมชาตินะครับพี่นะ เนี่ยครับแบบนี้นี่ไม่มีตกแต่งแน่นอนนะพี่นะไม่มีตกแต่งแน่นอนนะครับนี่ ผิวสวยๆคราบยิ่งๆเดิมๆนะครับ นะครับนะไปกันต่อครับพี่หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสามนะ ต่อไปหมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่นี่เป็นอ่าฐานแซมนะครับนี่ อ่านะครับเราเป็นฐานแซมบางขุนพรหมมีหูนะครับนี่ฐานแซมบางขุนพรหม อ่าเนื้อหาโซนเดียวกันเลยครับพี่นี่ได้มาหลังเดียวกันนะครับนะเขาเป็นคน อ่า นะครับที่เก็บเนี่ย พระสมเด็จเนี่ยพระเหรียญก็หลากหลายรายการอยู่นะพี่ถ้าได้มาก็ลองดูนะครับนี่ลองดู ตรงนี้เป็นบางขุนพรหมฐานแซมนะครับ เนื้อหาจัดๆนะครับพี่เนื้อหาจัดๆเลย นะครับผม หมายเลขสิบสี่นะครับผมหมายเลขสิบสี่ ต่อไปหมายเลขสิบห้าครับ นะครับนะหมายเลขสิบห้านี่นะครับนะเก่ามากนะครับพี่ นะครับดูดิ สภาพผิวนี่ฝุ่นเกอะเลยนะพี่นะองค์นี้ตอนแรกนะครับพี่นี่เรามาปัดนะพี่นะไม่แต่ไม่ได้ล้างนะครับพี่นะทำทำ ผูกันปัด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 นะครับนี่ได้สภาพนี้ถือว่า นะครับนะสวยเลยพี่นะครับสภาพสวยเลย เกศทะลุซุ้มวัดระฆังนะครับ หมายเลขสิบห้า อ่านะครับนะด้านหลังก็มีรอยปีรอยแยกนะครับนะ นี่ครับ หมายเลขสิบห้า นะครับนะไปกันต่อครับผม วันนี้ก็มียี่สิบรายการยี่สิบกว่ารายการก็นะครับนะครึ่งทางแล้วพี่อ่ะครึ่งทางแล้ว นะครับตรงนี้หมายเลขสิบหกครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับพี่พิมพ์ใหญ่ องค์นี้สวยนะครับนะสวยอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ หมายเลขสิบหกนะครับหมายเลขสิบหก อ่าผิวหลังก็ประมาณนี้นะครับพี่นะ นี่ครับหมายเลขสิบหกครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ อ่ะนะครับผมหมายเลขสิบหก พี่ๆท่านใดเน้นย้ำกันนะครับพี่นะจำหมายเลขจำ อี พี ให้น้องหน่อยนะครับพี่นะจำหมายเลขจำ อี พี ให้น้องหน่อย นะครับพี่นะเพื่อรวดเร็วต่อการสะดวกเนี่ย หานะครับพี่นะต่อการสะดวกหานะบางทีเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับพี่เดี๋ยวตอบผิดตอบถูกนะครับพี่นะ แจ้งอ่ารบกวนแจ้งให้หน่อยว่า อี พี ล่าสุด รายการที่เท่าไหร่อันนี้ก็ว่าไปนะพี่นะแต่บางทีน้องต้องถามนะครับพี่นะสำหรับผู้ติดตามเนี่ย นะครับที่ท่านใหม่ๆเข้ามาเนี่ย นะบางทีมันจะเด้งแบบเป็นคลิปอ่าไลฟ์เก่านะครับพี่นะมันจะเด้งเป็นคลิปไลฟ์เก่า นะครับเราสามารถเข้าไปได้ที่อ่าหน้าโปรไฟล์เลยนะพี่นะเข้าไปได้ที่หน้าโปรไฟล์เลย นะครับแล้วกดคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะขึ้น อ่าไลฟ์ล่าสุดเลยนะครับพี่นะแล้วก็ดูอ่าเวลานะครับพี่นะดูเวลาดูวันที่นะครับมันก็มีบอกนะพี่นะมีบอก นี่ครับ อี พี ล่าสุดนี้สมเด็จก็น่าจะอยู่ที่ร้อยกว่านะพี่นะ นะครับน่าจะร้อยกว่า ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบอะไรประมาณนี้นะพี่นะ ถ้าเป็นช่วงเช้าก็นี่จะห้าร้อยกว่านะครับใกล้จะหกร้อยแล้วพี่ๆนะครับ พระเหรียญนี่ก็ส่วนมากก็ได้มาอยู่นะพี่นะได้มาอยู่เนี่ยบางทีมันก็น้อยนะน้องก็แบบว่าเอาสะสมมาให้มันได้สักประมาณ นะครับยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามรายการอะไรประมาณนี้นะพี่นะแล้วก็มาแบ่งปัน นะวันไหนได้เยอะก็มาแบ่งเยอะนะครับพี่วันไหนได้น้อยก็ นะครับนะ เอาพระสมเด็จนะครับมาไลฟ์แบ่งกับพี่ๆนะครับนี่ บางทีได้มาแบบสองสามเหรียญเนี่ยมันก็นะบางทีเราก็ นะครับนี่ มันไม่พอนะครับพี่เผื่ออยากได้แบบหลายๆท่านเงี้ยเนาะ นะครับ นะครับผมนี่หมายเลขสิบแปดครับพี่หมายเลขสิบแปด เนื้อหนึบสวยเก่าดีนะครับ นะครับผมหมายเลขสิบแปด นำไปหมายเลขสิบเก้า นี่ครับหมายเลขสิบเก้า พี่ท่านใดที่น้องจัดส่งของไปนะพี่นะเน้นย้ำกันเหมือนเดิมนะครับพี่นะ อ่านะครับนะหากขอเลขพัสดุนะครับพี่นะสามารถทักมาได้เลย นะครับพี่ทักมาได้เลยนะครับเพื่อติดตามพัสดุเนี่ยนะครับเป็นน้องๆก็ติดตามอยู่แล้วเนาะพี่เนาะติดตามอยู่แล้วนะครับพี่เพราะว่า ของที่เราชอบเนี่ยส่งไปเนี่ยโอ้โหตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะพี่นะ เป็นผู้รับนี่ตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับพี่ถ้าเป็นแบบ ยิ่งของสวยและถูกใจมากๆนี่ นะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับพี่นะอยากให้ถึงเร็วๆนะครับนะตรง ตรงตามปกนะครับพี่นะส่งตรงตามปกนะครับทุกรายการเลยนะครับพี่นะ สามารถแคปรูปภาพไว้แล้วก็ไปดูได้นะครับพี่จุดไหนไม่ตรงนะพี่นะโทรมาได้ นะครับโทรมาได้นะครับแต่ส่วนมากนี่น้องก็ นะครับนะแต่ถ้าถ้าส่งผิดองค์เนี่ยไม่มีนะไม่เคยมีเอ้ยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะพี่ที่น้องเคยส่งแบบ สลับนะครับพี่สลับแต่ช่วงหลังๆมานี่ไม่มีแล้วพี่นะครับนะ นี่ นะครับ หมายเลขอ่ายี่สิบครับพี่ตรงนี้หมายเลขยี่สิบนะครับเพราะน้องเป็นคนแพ็คเองนี่น้องแพ็คทีละกล่อง นะครับพี่แพ็คทีละกล่องนี่ชัวร์สุดๆนะครับพี่ ไม่มีผิดพลาดบิดผิวนะครับ อ่ะมาชมสมเด็จกันต่อครับพี่ นี่ครับเนื้อสวยๆวันนี้บางขุนพรหมนะครับพี่เป็นบางขุนพรหมนะ นะครับนี่บางขุนพรหม สวยๆคราบกุผิวหิ่งๆนะครับนะผิวหิ่งๆ นะครับส่วนมากพระสมเด็จนี่ก็น้อยนะครับพี่นะน้อยแบบว่าที่ว่าจะนำออกมา ห้อยกันนะพี่นะถ้าแบบว่าไม่คนแบบ นะครับยุคแบบ อ่า เดอะเดอะหน่อยนะพี่นะเดอะเดอะหน่อยนี่บางท่านนี่เก็บอย่างเดียวนะครับพี่เก็บอย่างเดียว หมายเลขยี่สิบครับหมายเลขยี่สิบ ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ด อ่านะครับนะหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนี่ดูผิวเนื้อเก่ามากนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด หลังเรียบเนื้อข้างแน่นๆดีนะครับพี่นะ นี่ครับพี่โอ้โหเนื้อคาบผงคาบไข่นะครับนี่ อ่ะลองดูนะครับพี่นะลองดู หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ด ต่อไปหมายเลขยี่สิบสองครับ นี่ครับพี่หมายเลขยี่สิบสองโอ้โหเนื้อฉ่ำน้ำมันต่างอิ๋วมากๆนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับพี่แล้วก็มีคราบไข่นี่ขึ้นทั้งองค์นะครับพี่นะขึ้นทั้งองค์เลย ของสวยๆงามๆสมบัติผัดกันชมนะครับ นี่ครับพี่ดูเนื้อหานะครับโอ้โห นะครับพี่สวยมากๆนะครับพี่นะสวยมากๆเลย ต้องบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยนะครับนะชุดนี้เนี่ยเป็นแบบเป็นเป็นคนนักเก็บจริงๆนะพี่นะพระสมเด็จนะเป็นพระเหรียญเนี่ยน้อยนะครับพี่น้อย ส่วนมากจะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่สวยมากครับ หมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม อ่านี่หมายเลขยี่สิบสามเป็นพิมพ์ปกโพนะครับนะปกโพวัดระฆังครับพี่ดู โอ้โหเนื้อสุดยอดมากนะครับ ปกโพวัดระฆัง อยู่ในตลับในกรอบแบบนี้เลยครับพี่นี่ ส่องขึ้นวิบวับเลยนะพี่นะนี่ห้อยนะครับพี่นะ ไปถึงห้อยคล้องเลยพี่สวยมากนะครับนี่ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ผ่านมือน้องเนี่ย นะครับนะค่อนข้างที่จะ ไม่มากเท่าไหร่นะพี่นะไม่มากเท่าไหร่ นะครับนี่ หน้าใกล้จะใกล้หน้าหนาวแล้วนะพี่เนาะนี่ดูแลสุขภาพตัวเอง ด้วยนะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับพี่หมายเลขยี่สิบสาม ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ นะครับดูแลสุขภาพนะครับพี่ ลมหนาวก็จะมานะครับน้ำก็จะท่วมจ้องจะท่วมจ้องจะขึ้นอยู่งั้นนะพี่นะ เดือดร้อนกันจริงๆครับพี่ สู้ต่อไปครับพี่นะครับนะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะครับพี่ อย่าไปท้อนะครับพี่ ลูกท้อไว้ลิงถือนะพี่นะคนโบราณโบราณบอกนะครับ เราต้องสู้นะครับนี่ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่ อ่านะครับนะเนื้อหาโอเคเลยพี่นะครับนะ สุดสวยงามครับ อ่ะต่อไปหมายเลขยี่สิบห้านะครับรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการสุดท้าย องค์นี้นี่เนื้อบึกนะครับพี่นะเนื้อบึกมากเลยพี่นะครับนี่ไว้รายการสุดท้ายเลย นี่ครับ อ่านะครับนะมีร่องรอยปูไต่นะครับพี่นะร่องรอยปูไต่ ตะไคร่น้ำก็ขึ้นเป็นจุดเป็นจ้ำนะครับพี่เป็นจุดเป็นจ้ำนะครับ รายการสุดท้ายนะครับพี่นะสวยนะครับนี่ยุคเก่ามากนะพี่ดูเนื้อหาดิ อ่ะหมายเลขยี่สิบห้านะครับ อ่ะวันนี้ก็มียี่สิบห้ารายการนะครับพี่สนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามนะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะ นะครับรูปโปรไฟล์เป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับพี่ สวยสนใจรายการใดโทรครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด นะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับนะศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกัน นี่ครับ สแกน คิว อาร์ Code ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับขอลิงก์ขอรูปถ่ายได้นี่ครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับพี่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่นะก็มียี่สิบกว่ารายการมาแบ่งปันกับพี่ๆนะครับนะ ถูกใจรายการไหนก็จำหมายเลขจ้าพีพีนะครับแจ้งมาได้เลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่นะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน นะครับเดินทางลงเรือก็ นะครับขึ้นเหนือลงเรือขึ้น เหนือล่องใต้นะครับนะสะดวก สบายนะครับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ